สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีปัญหาครับ สบายๆครับ ทำชิวๆ อันดับแรกก็แปลโจทย์ให้ได้ก่อนว่า Determine จงหา the magnitude of moment ให้แรงมาด้วยสบายละนะครับผม แต่อย่าลืมนะครับว่ามัน about axis โอ เอ ครับทุกท่านครับ เอาละความยากความง่ายเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่พิจารณาดูก่อนว่า ถ้าคุณอยากหาโมเมนต์รอบ โอ เอ ครับ ถ้าคุณอยากหาโมเมนต์รอบ โอ เอ นั้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องการต้องหา ยู โอ เอ ออกมา และก็ไป dot ครับ ไป dot กับ R ครับ และไป cross กันกับ F นั่นก็คือโมเมนต์นั่นเอง R cross F นะครับ คุณถึงจะได้ เอ็ม โอ เอ ออกมาครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นแล้วเราเลยมาพิจารณากันก่อนครับ เนื่องจากเราจะเขียน det เขียนเมทริกทีเดียวแล้วก็พัวเลยฮะ แก้โจทย์รูปนี้ได้เลย ผมก็เลยมองว่า ดังนั้นแล้วผมก็ต้องหา ยู โอ เอ ก่อน ยู โอ เอ ที่โจทย์ต้องการนั้นชี้จาก O ไปถึงจุด A ครับ ชี้จาก O ไปถึงจุด A คือแกนนี้นะครับ คือแกนนี้นะครับ ทุกท่านครับ แกนที่เราไฮไลท์นั่นเอง ดังนั้นครับ ผมเลยบอกว่า งั้นความเป็นจริงที่ปรากฏเกิดขึ้นนะครับ ยู โอ เอ มันเกิดจาก R ของ โอ เอ หารด้วยขนาดของ อาร์ โอ เอ ครับทุกท่านครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวนี้ดูแกนมันให้ดีฮะ จุดเริ่มต้นเป็นจุดศูนย์ ศูนย์ ดังนั้นครับ เลยพิจารณากันออกมากลายเป็น กลายเป็นครับ บวก ศูนย์จุดสาม ไอ และก็ไปบวกกับ ศูนย์จุดสี่ เจ หารด้วยรูท ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสอง บวก ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสอง เดชะบุญครับค่ะเดชะบุญ คำตอบออกมาเป็น ศูนย์จุดหก ไอ บวก ศูนย์จุดแปด เจ นะครับ อ่า อันนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับว่าก็ต้องจัดรูปเล็กน้อยนะครับ ถึงจะได้อย่างนี้มา ดังนั้นทุกท่านก็ลองจัดรูปดูนะครับ ลองจัดรูปดู เพราะฉะนั้นแล้วตัวต่อมาที่เราอยากรู้คือ R ครับ เราจะใช้ในกรณีไหน ที่จริงเนี่ยในหนังสือเขาแนะนำให้ใช้ I ตัวหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ที่ผมคิดว่านะ ผมคิดว่านะครับ มันเป็นยังเป็นโจทย์ข้อแรกๆอยู่ ผมก็เลยจะใช้ R ของเราสเต็ปเดิมครับ ก็คือ อาร์ โอ บี นะครับผม อาร์ โอ บี อาร์ โอ บี นั้นก็มีค่าเท่ากันกับครับ ศูนย์จุดสาม ไอ บวก ศูนย์จุดสี่ เจ และก็บวกกับ ศูนย์ จุดสอง อ่ะ ลบ ศูนย์จุดสอง เค นะครับ มองทันไหมครับทุกท่าน เลื่อนจาก O ไป เลื่อนจาก O ไป B นะครับ จาก O ไป B O ไป B ออกมาในแกน x บวก ศูนย์จุดสาม ครับ ออกมาในแกน y บวก ศูนย์จุดสี่ ครับ เป็น ศูนย์จุดสี่ j ครับ ลงมาครับ ศูนย์จุดสอง ครับ ลบ ศูนย์จุดสอง เค ครับทุกท่าน หน่วยเป็นเมตรครับ แรง F โจทย์บอกมาแล้ว ดังนั้นก็พิจารณาทุกตัวครับ ยกทุกตัวลงมา เราก็ได้มาเป็น เอ็ม โอ เอ มันเกิดจาก Ometric และก็ใส่ไปเลยว่า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด ศูนย์ ครับ ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์จุดสี่ ครับ ลบ ศูนย์จุดสอง ครับ แล้วก็ F ของเรานะครับ F สามร้อย ลบ สองร้อย บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ต่อแถวต่อหลักครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ สามร้อย ลบ สองร้อย นะครับ คูณขึ้นเป็นลบ คูณลงเป็นบวกให้เรียบร้อย คูณขึ้นเป็นลบนะครับ คูณขึ้นเป็นลบ คูณลงนะครับ คูณลง คูณลง คูณลงเป็นบวก คูณลงเป็นบวก คูณลงเป็นบวกนะครับ เอาละ ลงมานะครับ เอาขึ้น เอาขึ้นตัวนี้ก่อนได้ศูนย์นะครับ สองคูณสิบสอง คูณลบสองนะครับ เป็นบวก ยี่สิบสี่ ลบเจอลบเป็นบวก แต่ข้างบนนั้นติดลบเลยเป็นลบ ยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เป็นศูนย์ ลบยี่สิบสี่ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดแปด สาม แปด ยี่สิบสี่ และก็ไปคูณอยู่กับ สิบห้า ครับ ติดลบนะครับ ทุกท่านครับ ลบเท่าไหร่เอ่ยนะ อ่า ลบเท่าไหร่นะครับ ลองคิดดูนะครับ อ่า ผมค้างไว้ก่อนนะครับ ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ คูณ สิบห้า ครับ ออกมาเป็นบวกครับ อ่า ออกมาเป็นบวก ออกมาเป็นบวก บวกก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลบก้อนหนึ่ง เอาล่ะครับ อีกตัวหนึ่งครับ และออกมาตัวนี้ก็กลายเป็น ศูนย์ ศูนย์จุดสอง กับ ศูนย์ ศูนย์จุดแปด กับลบ ศูนย์จุดสอง บวก สามร้อย คูณออกมานะครับ คูณออกมา ก้อนนี้ได้ศูนย์นะครับ ก้อนนี้ได้ศูนย์ ก้อนนี้ได้ อ่า เดี๋ยวเขียนออกมา อันนี้ได้ก้อนหนึ่งนะครับ ได้ก้อนหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก้อนนี้ออกมาได้ลบสี่สิบแปดครับ ลบสี่สิบแปด โอเคครับทุกท่าน ทุกท่านก็จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้เป็นลบเนี่ย มันคูณกันได้ประมาณ สามสิบหก นะครับ บวกเจอลบรวมกันก็เป็นศูนย์ ดังนั้นคำตอบของเราคือลบเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ลบเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ นี่คือคำตอบครับ เครื่องหมายติดลบแสดงว่าแสดงว่าโมเมนต์ของเรานั้นมีทิศตรงข้ามกันนะครับ มีทิศตรงข้ามกันกับเวกเตอร์ โอ เอ นะครับทุกท่าน ก็ออกมา ประมาณนี้นะครับ ออกมาประมาณนี้ ก็ลองเช็คดูให้ดีนะครับ ลองเช็คดูให้ดีอ่าลองเช็คดูให้ดี ประมาณนี้ครับผม คูณขึ้นเป็นลบ คูณลงเป็นบวกนะครับ สบายสบายสำหรับข้อที่ สามสิบเอ็ด ครับ และไปเจอกันข้อที่ สามสิบสอง ครับอ่ะ คืนนี้ผมเช็คให้ดู เร็วๆเฉยๆนะครับ ถ้าคนไหนยังติดตรงไหนอยู่ หยุด stop แล้วก็ค่อยๆดูนะครับผม ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ ยังเป็นโจทย์พื้นฐานอยู่ ค่อยๆเหยียบไปเหยียบพื้นให้แน่น เพราะว่าเดี๋ยวโจทย์ที่มันยากขึ้น อาศัยคณิตศาสตร์ที่มันยุ่งยากขึ้นเล็กน้อยเนี่ย จะได้มีความสนุกกับมันนะครับ จะได้ไม่รู้สึกว่ามันยาก เราต้องค่อยๆเก็บพื้นฐานไปเรื่อยๆนะครับ แล้วไปเจอกันข้อที่ สามสิบสอง ครับ